กราบสวัสดีพี่น้องทุกท่านครับวันนี้ผมพามาดูหลังคา หลังคาตัวนี้ทำไมมันเตี้ยๆอย่างนี้ เออเข้ากันเนี่ย แต่ทรงตัวนี้มันกว้างนะ มาดูมันใหญ่ โอ้อะไรนี่ราวตากผ้าวะนี่
สีใหม่
เอา โอ้พามาดู อย่าทำกว้างกว่าเดิมนี่ แค่170นี่บ่ เออไม่ใช่200นี่บ่2 เมตร ปกติก็ทำ90 95อันนี้ได้2 เมตรเลยแหละนี่
กว้าง
เออมันกว้าง กว้างแล้วมันดูมันเตี้ยไง ดูไฟโอ้อย่างกับรถไฟเลยเนี่ย
ของพี่หนึ่งอ่ะ อันเก่าของเนี่ยเตี้ย
เออ
เตี้ยนี่คือตัว
แต่มันก็สวยอยู่นะ เออ แต่ว่ามันก็ไม่ไอ้นี่ มาครับผมพามาดูไอ้ หลังคาร้าน ฝั่งชลบุรีครับ ตีมาก็รูปทรงนี้ครับ ก็ ดูบันได เอาแค่บันไดก็10,000แล้วครับ ไม่ต้องอะไรมากมายแค่บันไดกับราวจับ แค่บันไดกับราวขึ้นเนี่ย ก็10,000ละ ใบนี้ก็สแตนเลสหมดก็มีแค่ขาเบาะ ขาเบาะก็เป็นเหล็กครับ แต่ว่าโครง พวกโครงพวกอะไรก็เป็นเลส <coughs> ตัวนี้ก็เป็นไอ้นี่ไฟท้ายก็เป็นไฟหมวกเล็ก ไฟหมวกเล็กเต็มราวเลยก็ ใส่ข้างด้วยอย่างกับ รถคอกอ่ะ นี่ครับใครที่มองหาอยากทำหลังคาเพราะว่าทำรูปทรงนี้ครับสวยกว้างใหญ่น่านั่ง นี่ นั่งสบาย กว้างใหญ่ด้วยแล้วก็ดูดี <coughs> ก็มาดูข้างๆดูข้างๆฝั่งนี้กว้างจริงครับน่าจะ2 เมตรอะครับความกว้าง ฝั่งนี้จะท้อนแสง รูปทรงก็จัดนี้ครับล้อ ให้ดูล้อ <coughs> ไฟเลี้ยวข้าง โอ้คันนี้จัดเต็มครับ ก็จะสวยมากเลย นี่ สวยจริงครับ ดูข้างๆดูได้ข้างหลังครับถ้าไปข้างๆก็ไปไม่ได้ ดูรูปทรงไกลๆก็ ประมาณนี้ครับ บันได นี่ ก็ให้พาไปดูขึ้นข้างบน พวกเพดานนี่เพดานส่วนมากเขาก็ จะกุอย่างนี้ครับ ร้านดังฝั่งชลบุรีครับที่ต่อมา ดูใหญ่กว้างมาตรฐานด้วย แข็งแรง <coughs> เงากริบครับหลังคา นี่พอมาดูเบาะนี่กว้างเวลาคนขึ้น นั่งพิงสบายสบาย กว้าง ใครที่มองหาอยาก ติดตั้งหลังคาก็ ดูเป็นแนวทางครับ นี่ตรงนี้ก็เป็นสเลด ไอ้สแตนเลสกุหมดเลย ข้างหน้าเป็นเลสเงาเลยครับเช็ดแล้วเงากิ๊บ เราจับก็เป็น ก็คือ ผมว่านะคือความคิดของผมที่ผมเต้นหลังคาผมว่า มาตรฐานสวยแล้วก็แข็งแรงด้วย ก็สวยก็ดูรอยแนวเชื่อมงานเชื่อมครับ นี่ครับเห็นไหมไม่โฟกัส โฟกัสละ ดูแนวเชื่อมครับเนียนกิ๊บครับ <coughs> งานละเอียดครับงานคือ ไม่มีที่ติส่วนมากร้านถ้าทำไม่เนียนเขาจะเอาซิลิโคนยาอย่างเดียวครับ เพื่อปิด ปกปิด รอยเขาแต่นี่คือเนียบครับ <coughs> ไม่มีขาดมีเกินครับ ถ้าบางร้านตัดขาดเอาซิลิโคนเอาอุดไว้อันนี้วัดเป๊ะๆครับ ผมดูงานแล้วโอ้โห งานเนียนจริงๆครับ <coughs> สวยครับหลังคาใบนี้ผมว่าสวย ใบที่แล้วคลิปที่แล้วผมว่าสวยใบนี้ผมชอบใบนี้กว่า สวยกว่าอีกครับ มันกว้างครับมันกว้างแล้วก็ ใหญ่ดูดุดันดีผมว่า ก็น่าจะกว้างประมาณสัก2 เมตรนี่แหละความกว้างผมว่า จากเดิมเขาก็ทำ95อันนี้ก็น่าจากเดิมทำ195อันนี้ก็น่า2 เมตร กว้าง ไปดูข้างๆ นี่ครับ เงากิ๊บครับ ใหญ่ด้วย มาดูคันนู้นคันนู้นผมว่าแคบนะฮะ แต่คันนี้ครับ นี่ครับร้านที่ต่อมา มาดูรูปทรง โอเคครับผมขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ครับ ฝากกดติดตาม ช่องด้วยครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อไปครับ